สวัสดีครับท่านผู้ชม รายงานไฟดับที่ห้วยทรายเหนือนะครับ นี่ครับ ไฟดับหมดเลยตอนนี้เท่าไหร่ 6:30 ปิด ปิดเปิดปิดเปิด ปิดเปิด เปิดเปิดเปิด ไฟไม่ดับไฟไม่ติดเลย 6:30 ไฟไม่ติดไม่ติดไม่ติด ตอนนี้ น้ำก็คงจะเบาลงด้วย ทำไงดีล่ะ เมื่อกี้ ช่วงแรกตอนประมาณ 4 โมงก็ดับไปครึ่งชั่วโมง ไม่ทราบว่าเกิดจาก ฟ้าฝน จุดใกล้เคียงหรือเปล่าที่ อาจจะทำให้ไฟฟ้าเกิดอาการ อุบัติเหตุทางไฟฟ้านะครับ สายขาดสายหลุด หม้อแปลงระเบิดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ วันนี้คงไม่มีไฟอ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชมโชคดีโชคดีไฟฟ้ามาแล้วนี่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  แม่ ตอนรอบนี้ก็หายไป เท่าไหร่นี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 ่ปิดเปิดปิดเปิดนะครับปิดเปิดโอเค นี่ ปิด ก็เปิดแป๊กตรงนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ศาลา โอเค เปิดแล้ว โอเคไฟติดเรียบร้อยแล้วครับ รายงานเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย